ค่ะ วันนี้คุณเปรมเอาสูตรขนมครีมชีสเค้กมะม่วงมาฝากค่ะ จะมีสัดส่วนและขั้นตอนไม่เยอะนะคะ จะมีสามชั้น เดี๋ยวตามดูกันนะคะ ตอนนี้เราจะทำชั้นแรกก่อนค่ะ คือปูพื้นด้วยขนมปังค่ะ เปรมใช้ขนมปังบิสกิต สองร้อยห้าสิบ กรัมกับสูตรนี้นะคะ แล้วก็เนยละลาย เจ็ดช้อนโต๊ะประมาณ ร้อยกรัมค่ะ ขนมปังมาเทเนยละลายใส่นะคะ แล้วก็ถ้าเนื้อไม่จับกันก็สามารถจะเพิ่มเนยได้ค่ะ แต่อย่าให้มาก สูตรเราปรับกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แม้กระทั่งขนมปังก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบิสเนสนะคะ เป็นคุกกี้โอริโอก็ได้ค่ะ ที่มีครีมสามารถใส่รวมกันไปได้เลยค่ะ เพิ่มความหวานให้กับขนมด้วยค่ะ
เราเทน้ำเนยละลายนะคะ จัดส่วนก่อน ใช้ใช้มือใส่ถุงมือก็ได้นะคะ คน พอทำเสร็จเราก็เอาไป
เราเตรียมพิมพ์ สิบห้า ยี่สิบ เซนพร้อมกระดาษไขที่ก้นนะคะ นำขนมมาเทค่ะ
ขนมปังของเปรมหนาฐานหนามาก เพราะว่าคุณเปรมใส่เพิ่มไปอีกเกินสัดส่วนที่ให้ไปนิดนึงนะคะ แล้วเราจะแบ่งเป็นอีกส่วนหนึ่ง ก็จะหนา หาแก้วสะอาด มากด เอาก้นแก้วกด ไล่ๆให้ความเสมอความหนาให้เท่าๆกัน เยอะไปก็เลยมาแบ่งทำมินิหน่อยถ้าเราชอบเนื้อสัมผัสที่มากกว่าเราก็ไม่ต้องไปใช้ปั่น
ม่วงสด
นะคะ แล้วก็เอามาปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เผอิญเอามีธุระเอาเลยเอาไปแช่เย็นแข็งก็เลยต้องออกมาทำการละลายก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นโถเดิมเหมือนกันนะคะ ให้ได้ ห้าร้อย กรัมกับ สามร้อย กรัม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยสามารถจัดโชว์ไปการแต่งหน้าได้ จริงๆคุณเปรมซื้อดอยคำที่เป็นมะม่วงอะค่ะ เอามาไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าฤดูนี้มันมีมะม่วง แล้วมันก็มีเนื้อมะม่วงการปั่นเนี่ยมันต้องติดแน่ ก็เลยเอาผสมหน่อยเพื่อให้มันมีน้ำ อันนี้เราเราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราจะปั่น ห้าร้อย กรัม เราใส่น้ำเชื่อมใส่น้ำต้มก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใส่น้ำ อันนี้ก็จะทำให้หวานแล้วก็เข้มข้นขึ้นด้วย พอดีว่ามะม่วงเราแช่เย็น พอปั่นมาเป็นไอศครีมเลย <laughs> ไว้ช็อกโกแลตนะคะ ไปอุ่นละลายนิดนึงค่ะ เพื่อจะมาผสม วันนี้จะอร่อยมากเหมือนไอศครีมเลยตอนนะคะ อันนี้สำหรับบดพวกมันบดไม้ที่ต้มสุกแล้วมาบดก็ได้ แต่นี้ตอนนี้ใช้แทนได้เพราะอันนี้ยังแข็งอยู่ก็ใช้ตัวนี้บดได้เหมือนกัน เป็นการบดให้นุ่มขึ้นก่อนที่จะเอาพายหรือเอาตะกร้อมาตีนะคะ เห็นไหมฮะ มันก็ช่วยก่อนมาแช่เจลาตินก่อนนะคะ เก้าแผ่น สิบสี่ กรัม น้ำ เอ็ม แอล แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เอาไว้เนียนเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราใส่ ช็อกโกแลต
ไวท์ช็อกโกแลตเอามาละลายนะคะ แล้วก็เอาไปเทรวมกับ ครีมชีส คนพอเข้ากันพักไว้ไปทำอีกส่วนหนึ่งก่อนนะคะ วันนี้สัดส่วนเยอะนะคะ คุณเปรมก็เลยคิดว่าเราจะไม่ใช้ตะกร้อ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องรวมไปเลยทีเดียว ก็พักไว้พร้อมๆกัน แยกมาทำนะคะ ใส่วานิลาหนึ่งช้อนชา ครีมสดหรือเฮฟวี่ครีมก็ได้นะคะ หนึ่งช้อน เอ้ย โทษกัน หนึ่งถ้วยตวง ใช้เครื่องตีค่ะ
ตัวนี้
เราจะขูดเปลือก เอ่อ มะนาวเลมอนนะคะ หนึ่งส่วนสาม หรือว่าครึ่งลูกก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมะนาวจะหนึ่งส่วนสาม หรือว่าครึ่งลูกก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่รอไว้ ใส่ไปในครีมสดนะคะ หรือเฮฟวี่ครีม แล้วก็ตีเข้ากันสักประเดี๋ยวหนึ่งนะคะ จะเอามะม่วงปั่นที่เราทำพักไว้ใส่รวมเข้าไปอีกทีนะคะ แล้วจะปั่นให้เข้ากันค่ะ ตีครีมได้ที่แล้ว เทมะม่วงลงผสมให้เข้ากัน แล้วตีด้วยเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เสร็จพักไว้ก่อนนะคะ แบ่งครีมนิดหน่อยนะคะ เอามาตุ๋นบนน้ำร้อนค่ะ พร้อมกับเจลาตินที่เราแช่ไว้นะคะ เอามาคนจนละลาย จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ต้องเป็นละลายจริงนะคะ เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นอยู่ส่วนหนึ่งส่วนใดเป็น และเอาเจลาตินเทกลับคืนไปในครีม
กวนไวๆ เพราะมันยังร้อน ถือว่าอุ่นนะคะ อันนี้เป็น เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตีใส่ ค่อยๆเทลงมานะคะ แต่ต้องเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ ให้มันได้แข็งตัวนิดนึงแล้วเราจะมาทำหน้า ถ้าเหลือเราก็จะใส่อีกพิมพ์นึง ถ้าไม่เหลือเรา ที่สอง อันนี้ด้วย เดี๋ยวแช่เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวหน้าใจเย็นๆก็มาทำ คุณเปรมจะเปลี่ยนน้ำตาลกับน้ำ น้ำตาลคือสามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำร้อยมิล มล นะคะ แต่คุณเปรมจะเป็นน้ำประมาณร้อยกว่านิดนึง มะม่วงก็คือสามร้อย ก็จะไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่นี่ไปปั่นเลย อันนี้ก็คือหน้า แล้วหลังจากนั้นก็ใส่เจลาตินเคลือบหน้าไปเลย แค่เจลาตินหกชิ้น เอ่อ หกแผ่นนะคะ พร้อมกับน้ำประมาณห้าสิบมิลลิกรัม แช่ให้มัน นุ่ม
เทมะม่วงปั่นและน้ำผลไม้กล่องแทนน้ำเปล่าใส่น้ำตาล เตรียมตั้งไฟค่ะ
ให้ให้เดือด แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้น ตั้งให้น้ำน้ำตาลละลายอะค่ะ ตอนนี้พอดีว่าเมื่อกี้เราก็ใส่แอบใส่น้ำตาล ใส่ละ ใส่ โอเคแล้วเราก็คน คนให้ละลาย ก็เป็นอันใช้ได้แล้วก็ปล่อยให้ไม่ร้อนจัดมาก ก็เอาไปเทด้านหน้า เริ่มเทแล้วนะคะ เทไปละเดี๋ยว เราแต่งหน้า ชั้นแรกไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็เลยทำให้ อุ้ยเทแรงไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะทะลุข้างล่าง แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในตู้เย็นทิ้งไว้เลยกี่ชั่วโมงแล้วแต่ ให้แข็งไปเลยนะคะเราจะไปใช้ในวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้เย็น นี้เราแอบใส่ตอนที่ยังยังไม่ตึงก้อนผลไม้ก็จะเยอะจะจมไปแล้วเราจะแต่งด้วยมะม่วงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไปอวดใครก็จะบอกว่าเราสามารถ ใส่กับผลไม้อะไรก็ได้เป็นผลไม้สดแล้วก็จัดหน้าเค้กออกใหญ่มากเราต้องหาตัวที่จะรองก้นเนี่ยให้มีฐานค่อนข้างคิดว่าอันนี้น่าจะโอเค ก็เอามาวางบนนี้ค่ะ เนี่ยเอามาวางตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ขอเอาผ้าร้อนก่อนนะคะ มา อย่างร้อน <laughs> เป็นฟันเลยคุมตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ขยับมาคุมตรงนี้ คุมรอบที่ยังไม่ถึง คุมรอบที่ยังไม่ถึง ทำให้ดูทีนึงแล้วนะคะตอนนี้เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี้เอาออกกันนะคะเดี๋ยวเราก็ยกแผ่นนี้ลงมา ออกมาแล้วนะคะแกะเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วใส่บลูเบอร์รี่ แล้วก็ มังโก้ <laughs> น่าจะได้สักสามชั่วโมงก็แกะดูก็โอเคแต่จริงๆหน้าไม่ใช่ตัวนี้นะคะต้องใส่ นี่แน่ นี่ดูเนื้อกันให้ฉ่ำๆเลยนี่นี่เนื้อฉ่ำๆฉ่ำๆถ้าแต่งมาครบสวยงามเลย เดี๋ยวไปชิม เปรี้ยวๆหวานๆไม่ใช่ สตรอเบอรี่นะคะแต่เป็นมะม่วง ยังไม่ใส่มะม่วง
อันนี้ก็เป็นความภูมิใจนิดนึงนะคะว่าเค้กเราก็สามารถเอามาในงานวันเกิดได้ไม่อายใครก็อยากให้ทุกคนลองทำกันดูนะคะทำกันเยอะๆเลยค่ะทำกันไม่ยากค่อยๆทำแล้ว ลาก่อนนะคะเปรมปวีร์ซังเปรมปวีร์ซังสองเจอกันในอาหารสัตว์เลี้ยงและการท่องเที่ยวค่ะบ๊ายบายค่ะ